สถานการณ์ของธุรกิจค้าปลีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่ายอดขายของธุรกิจค้าปลีกในปีนี้เติบโตชะลอตัวลงจากปีที่แล้วหรืออยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีมูลค่าตลาดประมาณ สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาท โดยยังคงมีแรงหนุนจากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วก็ผลของราคาสินค้าบางรายการที่น่าจะยังปรับเพิ่มขึ้นค่ะแม้ว่าตลาดค้าปลีกในภาพรวมนะคะจะยังเติบโต แต่ว่าผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตสินค้าไทยเองเนี่ยก็ต้องแข่งขันรุนแรงกับสินค้านำเข้านะคะ โดยเฉพาะจากจีนที่เข้ามาตีตลาดในไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีที่แล้วนะคะ ไทยเรานำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคจากจีนเนี่ยมีสัดส่วนสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าสินค้ากลุ่มนี้ทั้งหมดนะคะ หรือตลอดช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไทยเรานำเข้าสินค้ากลุ่มนี้จากจีนเติบโตเฉลี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ โดยสินค้าส่วนใหญ่นะคะยังคงเป็นของกินแล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นผักผลไม้สดหรือว่าปรุงแต่ง รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็สินค้าแฟชั่นแล้วก็ของใช้ในครัวเรือนค่ะ และถ้าดูกำลังการผลิตของอุตสาหกรรมนะคะ ก็มีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง เช่นกลุ่มสินค้าแฟชั่น แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่มีอัตราการใช้กำลังการผลิตอยู่ที่เพียง สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในปัจจุบันค่ะ ดังนั้นศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าแม้ว่าภาพรวมของตลาดค้าปลีกจะยังเติบโตนะคะ แต่การแข่งขันสูงกับสินค้านำเข้าเนี่ยก็น่าจะทำให้ผู้ประกอบการ หรือว่าผู้ผลิตสินค้าไทยเนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์การดำเนินธุรกิจที่ยากลำบากค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ